คุณกำลังฟังสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยพอดแคสต์
Alive by ดร.จิตรา เพราะชีวิตยังต้องดำเนินต่อ การต่อยอดการเรียนรู้ในแต่ละย่างก้าวของชีวิตจึงเป็นสิ่งสำคัญ Multitasking มีจริงหรือไม่คะ ในยุคปัจจุบันนี้ค่ะ เรามีการพูดเกี่ยวกับเรื่องของ Multitasking กันเยอะมากๆเลยนะคะ โอ้โห หลายคนจะมีความรู้สึกว่า ฉันสามารถทำงานได้อย่างหลากหลาย และถ้าใครนะคะ เห็นว่าคนนี้ทำงานได้หลายอย่างในเวลาเดียวกันจะบอกว่า อื้อหือ เธอเก่งจังเลยอะ ทำได้ยังไงอะ ฉันเนี่ยทำไม่ได้เลยนะคะ โดยเฉพาะค่ะ คน เจเนอเรชันเก่ากับคน เจเนอเรชันใหม่ค่ะ หลายคนอาจจะบอกว่า เจนเราอะทำไม่ได้ เราเจนเก่าอะพวกเด็กรุ่นใหม่นะ สามารถทำหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันได้ ในทางวิชาการนะคะ จริงๆแล้ว multitasking ค่ะ อาจจะเรียกว่าอาจจะไม่มีจริงนะคะ มนุษย์เราค่ะ ไม่เหมือนกับการทำงานของคอมพิวเตอร์นะคะ สมองของมนุษย์เราค่ะ จะต้องทำอะไรทีละอย่างทีละอย่าง แต่เวลาเราพูดคำว่า multitasking ค่ะ มันหมายถึงว่าสมองนั้นมีการสลับภารกิจอย่างรวดเร็วค่ะ อย่างเช่นเราขับรถไปด้วยและคุยโทรศัพท์นะคะ ฟังเสียงโทรศัพท์ผ่านบลูทูธในรถ เราคิดว่าน่าจะปลอดภัยแหละ ก็ฉันขับรถไป ฉันไม่ได้ยกโทรศัพท์ขึ้นมาแนบหูแล้วก็ฟัง ฉันยังขับรถได้ปกติเลย แบบนี้ค่ะ เรียกว่าเป็นการทำงาน2อย่างในเวลาเดียวกัน เอาจริงๆแล้วนะคะ การที่เราขับรถไปด้วย คุยโทรศัพท์ไปด้วย สมองของเราจะต้องเริ่มแบ่งค่ะ สัดส่วนของการทำงาน และมันมีการสวิตช์นะคะ หรือว่าการสลับค่ะ การทำงานอย่างรวดเร็วมาก ขณะที่เราคิดนะคะ คุยเรื่องที่สำคัญ หรืองานที่จะต้องตัดสินใจค่ะ ณ ตอนช่วงนั้นนะคะ สมองค่ะจะให้ความสำคัญในสิ่งที่เรากำลังคุยอยู่ เพราะฉะนั้นสมาธิในการที่เราจะต้องมองถนนนะคะ หรืออยู่ด้านหน้านั้นเนี่ย เรานะคะจะมีสมาธิหรือความสนใจในท้องถนนน้อยลง แต่ทำไมเรายังขับได้ก็เป็นเพราะว่าถนนที่เราขับไปหรือจังหวะนั้นค่ะที่เราขับอาจจะเรียกว่ารถนั้นเคลื่อนตัวได้เรื่อยๆต่างหากนะคะ แต่ถ้าเราจะต้องขับรถค่ะ ในสถานการณ์ที่อาจจะต้องขึ้นเขาค่ะ มีรถที่สวนทางกับเราลงมาค่ะ หรือจะต้องเปลี่ยนเลนค่ะ อย่างกระทันหัน หรืออาจจะต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะคะ ไม่ใช่ขับรถค่ะ แต่แนวตรงเท่านั้นนะคะ ที่อาจจะไม่ต้องใช้การตัดสินใจหรือสมองไม่ต้องทำงานหนักมาก ตรงนั้นนะคะ เลยทำให้เราคุยโทรศัพท์ได้ และหลังจากที่เราคุยโทรศัพท์ค่ะ ถ้าข้างหน้าค่ะ มีการตัดสินใจอย่างฉับพลันเกี่ยวกับเรื่องของการขับขี่ค่ะ สิ่งที่เราคุยอยู่ค่ะ เราจะหันเหความสนใจจากสิ่งที่คุยไม่อยู่ที่รถค่ะ เรียกได้ว่าสมองเนี่ยจะมีการสลับอย่างรวดเร็วมาก เพราะฉะนั้นหลายครั้งเราจะได้ยินนะคะว่าอย่าคุยโทรศัพท์นะขณะขับรถ เพราะมันอันตราย เป็นเพราะแบบนี้ค่ะว่าถ้าในขณะที่สมองมันจะต้องเปลี่ยนสลับการใช้งานนะคะ ตรงนี้ค่ะถือว่ามันเป็นต้นทุนนะคะ ที่เราจะต้องเสียไปอะค่ะ เพราะจังหวะที่เราเคลื่อนที่จากงานที่1ไปสู่งานที่2 งาน2มาที่งาน1 งาน1ไปงาน2ค่ะ ตรงช่วงนี้มันจะใช้พลังงานสูงมากเลยนะคะ ในสมองค่ะ แต่ตัวเราอาจจะไม่รับรู้เท่านั้นเองนะคะ เพราะว่ามีทฤษฎีค่ะ ทฤษฎีหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นทฤษฎีคอขวดส่วนกลางนะคะ อธิบายไว้แบบนี้ค่ะว่า สมองของคนเรานะคะ สามารถที่จะทำงานเนี่ยได้ทีละอย่างเท่านั้น ถ้าเทียบง่ายๆนะคะ เหมือนกับเวลาเราขับรถแล้วเราต้องการขึ้นทางด่วนค่ะ ถ้ามีเลนขับรถมา2เลนนะคะ ขณะที่เราจะต้องเข้าเลนขึ้นทางด่วน และจะต้องเสียเงินค่าผ่านทางค่ะ จะเห็นได้เลยนะคะว่ารถจะเข้าได้ทีละคันเท่านั้นเองค่ะ มันเป็นคอขวดค่ะ เราไม่สามารถนะคะนำรถ2คันนะคะ เข้าไปจ่ายเงินในค่าผ่านทางได้ค่ะ ระบบจะทำงานไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นรถคันที่2ค่ะจำเป็นที่จะต้องรอค่ะ ให้คันแรกนั้นไปก่อนนะคะ ตรงนี้ค่ะ มันจะเป็นวิธีการค่ะ สลับการทำงานของสมอง แต่การที่เราบอกว่าไม่อะเราทำได้นะ เราทำ2อย่างในเวลาเดียวกันจริงๆ แบบนี้ค่ะ เราเรียกว่ามันเป็นเรื่องของ cognitive illusion ค่ะ ก็คือวิธีการที่เรานะคะ อาจจะเรียกว่าเราหลอกสมองของเราอะค่ะ เราเชื่อว่าเป็นแบบนั้น แต่จริงๆแล้วค่ะ มันไม่ได้เป็นตามนั้น มันเพียงแค่ว่าเราสลับนะคะ การทำงานอย่างรวดเร็วของสมองเท่านั้นเองนะคะ ดังนั้นเห็นแล้วนะคะว่าที่เราพูดกันว่า multitasking สามารถทำ2อย่างเป็นคู่ขนาน จริงๆแล้วการทำงานของสมองไม่ได้ทำเช่นนั้นนะคะ มันจะสลับไปทีละอย่าง แต่ได้ทำอย่างรวดเร็วเท่านั้นเอง ในคลิปหน้าค่ะ จะมาคุยกันต่อนะคะว่า multitasking ค่ะ ในคนต่างเจนค่ะ ทำไมค่ะ ถึงทำได้แตกต่างกันนะคะ และหากเราทำงานแบบ multitasking ไปเรื่อยๆแล้วนะคะ จะเกิดอะไรขึ้นกับตัวเราเองได้บ้างค่ะ ติดตามกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ